อ๋ออาจารย์เจ็ด
เจ้านี่ไม่เอาถ่านเลย ยิ่งฝึกก็ยิ่งถอยหลังทำไมเจ้าไม่ตั้งใจฝึกนะ สิบปีแล้วนะ
ข้า
เราถ่ายทอดวิชาให้เจ้ามาสิบปีแล้ว แล้วดูเจ้าบ้างสิมีอะไรคืบหน้าไหม เราทุ่มเทเวลามาสิบปีสอนเจ้ามาจะเสียเวลาเปล่าจริงๆ พี่ห้า พี่ห้า พี่ห้า
อาจารย์เจ็ด ลูกเจ๋งโง่งมไร้สามารถแต่ข้าจะตั้งใจฝึกฝนอย่างหนัก จะไม่ให้ท่านต้องผิดหวัง ข้าจะเริ่มทบทวนใหม่ละ
情倾人倾心倾。
让天一笑。